สวัสดีครับ คลิปนี้หมอพิเชษจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ การแพทย์พื้นบ้าน ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆว่าการแพทย์จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ คือ การแพทย์วิชาชีพหรือ professional medicine การแพทย์พื้นบ้าน folk medicine และการแพทย์ภาคประชาชน ที่เรียกว่า self care ในกลุ่มของการแพทย์วิชาชีพเนี่ยก็มี 2 แนวทาง แนวทางแรกก็เรียกว่าการแพทย์แผนปัจจุบัน Modern Medicine แนวทางที่ 2 ก็เป็นการแพทย์เสริมและการแพทย์ทางเลือก เช่น การแพทย์ดั้งเดิมต่างๆ การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีน อายุรเวชแบบอินเดีย ส่วนการแพทย์ เสริมการแพทย์ทางเลือกอื่นๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่การแพทย์ดั้งเดิม ก็ รวมอยู่ในกลุ่มวิชาชีพได้เช่นกัน แต่เป็นการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์เสริม ไม่ใช่การแพทย์กระแสหลัก ซึ่งอาจจะไม่มีการพิสูจน์ ด้วยวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบัน แต่ได้รับการยอมรับเชื่อถือศรัทธาให้นำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ พอมาพูดถึงเรื่องของการแพทย์แผนไทย ต้องมาดูพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย พ.ศ. 2556 จะมีการกำหนดไว้ พระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยฉบับ 2556 นี่เป็นฉบับแรกกำหนดไว้ว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ ก็เป็นกระบวนการทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับการตรวจ วินิจฉัยบำบัด รักษา หรือป้องกัน รวมไปถึงส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพของมนุษย์ รวมการผดุงครรภ์ การนวดไทย และก็ให้หมายรวมถึง การเตรียมการผลิตยาแผนไทย และการผลิตอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ โดยอาศัยความรู้หรือตำราที่ได้จากการถ่ายทอดและก็พัฒนาสืบต่อกันมา และในพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็จะรวมเอาการแพทย์พื้นบ้านไทย เป็นส่วนหนึ่งของการแพทย์ แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านไทยก็จะหมายความว่าการตรวจ การวินิจฉัย การบำบัด การรักษา การป้องกันโรค การส่งเสริมและการฟื้นฟูสุขภาพ โดยใช้องค์ความรู้ซึ่งสืบทอดกันมาในชุมชนท้องถิ่น ทั้งนี้ด้วยกรรมวิธีการแพทย์แผนไทย ซึ่งสภาการแพทย์แผนไทยกำหนด นี่ก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่ากฎหมายกำหนดขึ้นมา